สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel นะครับ ซอดแจ้งจ่างป่างครับพี่น้อง ป๊าด ตกตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนฮอด 6 โมงเช้ายังบ่หยุดครับ ตกตั้งแต่ทุ่มหนึ่งฮอด 6 โมงเช้ายังบ่หยุด ป๊าด ยังแฮงคือเก่า เมื่อคืนน้ำมาท่วมเจ้าหนังครับ มื้อนี้น้ำครึ่งเพียงหัวเข่า ตอนนี้เริ่มบกไปแล้ว เก็บของตากฝนครับ เพราะว่าถ้าบ่เก็บก็คือสิบ่ได้เก็บ เพราะว่าตก มื้อนี้ตกหมดมื้อ วันนี้ฝนตกทั้งวันนะครับนี่ โอ้ย ปัวตากฝนเลยเต็ม กาแฟ บ่กาแฟดอก ใครว่าไคตัวมันมาพัดเจ้าของไปหอดหนองหุ่นเนี่ยวะ น้ำก็ท่วมหมดมื้อนี้
เพราะมันน้ำท่วม
ที่ของเขา
น้ำมันอยู่ด่างบ่ เออ น้ำมันอยู่ด่างบ่
ใครว่าไคตัวมันมาพัดคนไปนั่งเขาว่า
เฮ้ย ว่าต้นอูมันน้ำอยู่ด่างบ่
อัน โอ้ย หอยาคือเสียว่าซั่น คือคนมานี่มาเห็นหอยาอยู่บ่นี่ มาเห็น เกิดมาเห็นอยู่นี่
เอ้า เมื่อคืน เอ้า หม่องนี้ เอ้า บ่เห็นนี่ บ่เห็นหญ้า เอ้า เขียว ขาวหมดทีบ
เอ้า เมื่อคืนนี้ผมว่าจะมานอนอยู่ในศาลา เอ้า
เขาไปนอน เปียกหมด นั่ง ในนั่งอยู่บ่
มาหาว่าพูดเจอแบบอยู่บ่นี่ อีกทางนึงพูด
คันมันมาเศร้านะ คันว่าเกือบจะฮอดหนองคักๆ มันเศร้าช่วงตี 2 ตี 3 นี่นะ มันเศร้าหน่อยนึงมันตกอีก
อย่าถือว่าเปลี่ยนเห็ด เขาจะถือยาหายา
มันเศร้าดิ มันสิแห้งไม่นานดิ มันเป็นมือดิมัน ถ้าบ่เจ็บก็คือบ่เจ็บดินี่ โอ้ ไปใส่ย่านเปียกบ่ บ่ได้เมือได้ มันมือได้ มื้อนี้แต่บ่เก็บนี่ ให้มันซา มันบ่ซาเด้ มันแห้งไปหนาเด้ โอ้ ดูเปียกหมด โอ้ ตอนนี้ก็จอลงเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่โครงจอครับ เหลือแต่โครงกับตู้ลำโพงครับ เออ ลุยลุยลุย เนี่ยป๋า หนาวอยู่บ่ เอาฟืนมาดังไฟ
ดังบ่ได้
หนาวเนาะ โอ้